สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับเกม Five Nights at Freddy's ภาค Security Breach ครับ และนี่ก็เป็นคลิปทฤษฎีอีกแล้วนะครับ และในวันนี้ผมมาพูดถึงทฤษฎีที่น่าจะมีความน่าสนใจมากที่สุดแล้วล่ะครับ ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในห้างพิซซ่าเพล็กซ์นะครับ แต่ว่าสิ่งนี้มันอยู่ด้านล่างใต้ดิน และนั่นผมพูดถึงร้านพิซซ่า Freddy Fazbear Pizza Place นั่นเอง ซึ่งในวันนี้ผมจะพยายามตอบคำถามให้หมด ว่าแท้ที่จริงแล้วร้านพิซซ่าแห่งนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง มันอยู่ด้านล่างใต้ดินนี้ได้อย่างไร และที่สำคัญครับ ทำไมหุ่นสครับแท็บรวมถึงบ๊อบถึงไม่ได้ถูกเผา ความจริงแล้วเขาแทบจะไม่เป็นอะไรเลย เดี๋ยวในวันนี้เรามาพูดถึงกันครับ โดยการที่เราจะสามารถลงมาอยู่ใต้ดินได้นั้น เราต้องมีอุปกรณ์ทั้ง สาม ชิ้นด้วยกันครับ นั่นคือกล่องเสียงของชีก้ากรงเล็บของมอนตี้ และก็ดวงตาของร็อกซี่นั่นเอง เมื่อเราได้มาแล้ว อีกเบาะแสหนึ่งที่เราจะสามารถหามาได้เนี่ย นั่นคือจดหมายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจดหมายซิงโฮ ที่มันได้บอกว่าห้างแห่งนี้เหมือนมันสร้างทับหลุมอะไรบางอย่างอยู่ นอกจากนี้มันยังมีจดหมายการดูดไฟใน Roxy Raceway รวมถึงลิฟต์เก่าๆ ที่อยู่ในสนามแข่งรถแห่งนี้อีกด้วยครับ เมื่อเราได้ข้อมูลมาครบถ้วนแล้วเราก็พร้อมที่จะหาร้านพิซซ่าแห่งนี้แล้วล่ะครับ และเมื่อเรามาถึงแล้ว คำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวเราตั้งแต่แรกคือ เจ้าร้านพิซซ่าที่มีชื่อว่า Freddy Fazbear Pizza Place เนี่ย มันคือที่ไหนกันแน่ เพราะว่าส่วนใหญ่ร้านพิซซ่าที่เรารู้จักเนี่ย ก็น่าจะเป็นพวก Fredbear Family Diner หรือไม่ก็ร้าน Freddy Fazbear Pizza ใช่ไหมล่ะครับ แต่ร้านนี้ชื่อมันดูแปลกๆไป แต่ถ้าหากว่าใครเคยเล่นตัวเกมภาคหกหรือไม่ก็ดูโครงสร้างภายในร้านแห่งนี้ มันชัดเจนมากๆเลยครับว่า ร้านพิซซ่าแห่งนี้คือร้านพิซซ่าแห่งเดียวกันในตัวเกมภาคที่ หก หรือ Freddy Fazbear Pizzeria Simulator นั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่น่าสงสัยมากๆอย่างหนึ่ง นั่นก็คือถ้าใครได้รู้ตอนจบของตัวเกมภาค หก แล้ว เราจะรู้ว่าร้านพิซซ่าแห่งนี้ถูกไฟเผาไปแล้ว
And to you monsters trapped in the corridors,
ซึ่งการ เผาครั้งนี้เรียกได้ว่า เกรียมครับ
be still
ถึงขนาด ที่ว่าร้านแห่งนี้มันน่าจะไหม้
and give up your spirits.
เป็นจนจนไม่เหลืออะไรเลยด้วย
They don't belong to you.
ซ้ำ แต่ว่าอันนี้เนี่ยโครงสร้างโดยรวมยังดีอยู่เลยครับ
But most of you, I believe.
ไฟบางดวงยังสามารถเปิดได้ เวทีก็ไม่ได้ดูพังมากขนาดนั้น ยิ่งไปกว่านั้น มันแทบจะไม่มีร่องรอยการไฟไหม้เลยด้วยซ้ำครับ อย่างตู้อาร์เคดหรือว่าประตูเหล็กเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในลักษณะของสนิมเกาะ ซึ่งเป็นการแสดงว่าเออร้านนี้เนี่ยมันอยู่นานมากๆแล้วแต่พอเรามาเปรียบเทียบกับห้างพิซซ่าเพกในฉากจบ Fire Ending เนี่ย เราจะพบว่าตัวเฟรดดี้นั้นทำการจุดไฟเผาห้างแห่งนี้ จนไหม้เกรียมไม่เหลืออะไรเลยครับ ฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ถ้ามันเกิดไฟไหม้ขึ้นมาแล้วร้านเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเดิม มันไม่มีทางเป็นเหมือนเดิมอย่างแน่นอน ซึ่งคำตอบก็ง่ายมากๆเลยครับ นั่นคือการที่ร้านพิซซ่าแห่งนี้เกิดไฟไหม้ขึ้นมา หรือในอีกอย่างหนึ่งนั่นคือฉากจบ Good Ending ในตัวเกมภาคที่ หก ที่เราได้เห็นทุกคนไม่ว่าจะเป็น Scrap Baby Scraptrap Molten Freddy และ Lefty ถูกไฟเผานั้น เรื่องราวทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้นเลยครับ ฟังมันอาจจะดูแปลกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองฟังต่ออีกนิดนึง และทุกคนจะเข้าใจเองนะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมมั่นใจได้มากขนาดนี้ นั่นเป็นเพราะฉาก intro ในตัวเกมภาคที่ แปด หรือว่าภาค Help Wanted นั่นเอง ในฉากนี้เนี่ยเราจะได้รู้เลยครับว่าเรื่องราวที่เราได้รับรู้มาทั้งหมดนั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นเกมที่มีผู้พัฒนาอินดี้ได้ทำการสร้างขึ้นมาเท่านั้น เรื่องราวเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นจริงเลยก็ได้ และในภายหลังเราก็จะได้รู้ว่าผู้พัฒนาเกมอินดี้คนนั้น เขาได้ถูกบริษัท Fazbear Entertainment ทำการจ้างและสร้างเกม Five Nights at Freddy's ขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อ discredit ตัวเอง แต่เพื่อกลบเกลื่อนความจริงที่อาจจะเลวร้ายกว่านั้น ซึ่งหลังจากนี้ผมจะเรียกผู้พัฒนาเกมอินดี้ว่าสกอตคอตันละกันนะครับ เพราะว่าสกอตเขาก็เป็นคนสร้างเกมนี้ขึ้นมาจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลที่ทางสกอตคอตันเขาได้ทำการนำมาใช้เป็นเกมเนี่ย มันก็คือข้อมูลที่ Fazbear Entertainment ทำการให้ตัวสกอตเองแหละครับ และถึงแม้ว่าข้อมูลบางอย่างก็อาจจะเป็นเรื่องจริง แต่เรื่องราวในตัวเกมภาคที่ หก นั้น มันไม่ใช่ความจริงครับ และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ Burn Trap และ Blob ยังรอดอยู่นั่นเอง ซึ่งข้อสนับสนุนเนี่ยมันมีอยู่ สอง อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกคือตัวโมเดลของทั้ง สอง ตัว ไม่ว่าจะเป็นตัว Burn Trap และก็ Blob เอง ซึ่งมันดูแตกต่างจากตัวเกมภาค หก อย่างลิบลับเลยแหละครับ อย่างเช่นตัว Burn Trap นั้นเขามีแขนอยู่ สอง ข้างอยู่แล้ว แตกต่างจากในภาค หก ที่เขามีแขนอยู่ข้างเดียว ส่วนถ้าเรามาดูตัว Blob เนี่ยหน้ากากของเขามันจะเป็นหน้า Funtime Freddy ซึ่งแตกต่างจากตัวเกมภาค หก นะครับ ถ้าทำการเปรียบเทียบก็น่าจะรู้เลยครับว่ามันแตกต่างมากน้อยแค่ไหน อย่างที่ สอง คือหุ่นที่ Blob ทำการกินเข้าไปครับ โดยหุ่นที่ตัว Blob ทำการกินไปนั้น โอเคมันอาจจะมีตัวเบบี้รวมถึงตัวมาริโอเนตซึ่งถ้าอ้างอิงจากตัวเกมภาคที่ หก เธออยู่ในร่างของหุ่นเลฟตี้นั่นเอง แต่ถ้าเราดูโครงหน้าแล้วเบบี้มันเป็นเบบี้จากภาค ห้า ไม่ใช่ภาค หก ส่วนตัวของเลฟตี้ก็ไม่ได้เห็นเลย นอกจากนี้มันยังมีหุ่นชีก้าบอนนี่ในภาคแรก แล้วก็แมงเกิลในภาค สอง อีกด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไปสนับสนุนข้อมูลของตัวเกมภาค Help Wanted ที่ทาง Fazbear Entertainment ได้นำเอา circuit board ของหุ่น Animatronic เก่าๆนำมา
They sent us that stuff in the first place with no explanation, told us to scan it, said it would expedite the process so we wouldn't need to program any pathfinding ourselves.
สแกนเพื่อเอา โค้ดและเอามาใส่ใน เกมอีกทีหนึ่งเพื่อลดต้นทุนนะครับ และ เมื่อเขานำ
It was a budget thing, I guess.
circuit board ออกจากหุ่น Animatronic แล้ว
It was just junk.
เขาก็นำเอาเศษซากหุ่น นั้นนำมาให้บล็อบกลืนกิน
Circuit boards and things like that.
ซึ่งนี่จึงเป็นเหตุผลที่ตัวของบล็อบนั้นถึงได้ใหญ่มากๆขนาดนั้น และนี่ก็จะเป็นการอธิบายฉากพูดของเฟรดดี้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่เฟรดดี้ได้พูดว่า
I know what this is. I have been here before. She brought me here. I found myself for the first time when I cleared the path. I did not want to, but I had no choice.
Now I have a choice. I have changed. My friends are here. They are so angry, confused. But I can protect you.
ในจุดนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีใครสักคนที่ได้นำเอา circuit board มาทำเป็นชิป เอ ไอ นะครับ และฝังเข้าไปในหุ่นแกรมล็อกเฟรดดี้ซึ่งตอนแรกเขาก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นเกิดจากโค้ดที่มาจาก circuit board ของหุ่นตัวเก่าๆ แต่เมื่อเขาลงมาที่นี่เขาจึงรู้สึกตัวขึ้นมาครับ เพราะไม่อย่างนั้นเขาจะเรียกบอนนี่ชีก้าที่อยู่ในร่างบล็อบว่าเพื่อนเขาทำไมถูกไหมล่ะครับ เพราะตัวเขาก็เป็นหนึ่งในเด็กที่ถูกฆาตกรรมโดยวิลเลียมอาฟตันนั่นแหละ และถ้าผมอ้างอิงจากความเป็นไปได้ที่ความโกรธเกรี้ยวของวิลเลียมอาฟตันสามารถกลายเป็นโค้ดและกลายเป็น Glitchtrap ได้ ผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันครับ คือตัวแกรมล็อกเฟรดดี้นั้นก็กำเนิดมาจากโค้ดที่กลั่นมาจากความโกรธเกรี้ยวของเด็กที่ถูกวิลเลียมอาฟตันฆ่านั่นเอง ซึ่งถ้าเราอ้างอิงชื่อจากตัวเกมภาค หก นั้น เด็กที่ถูกยัดศพเข้าไปในหุ่นเฟรดดี้คือตัวเกเบรียลนั่นเองครับมันเป็นไปได้ไหมครับว่าโค้ดจากเด็กที่มีชื่อว่าเกเบรียลมันแฝงเข้ามาใน circuit board ของเฟรดดี้และเมื่อมีใครก็ตามเอา circuit board นั้นมาแปลงเป็นหุ่น เอ ไอ นั่นเลยทำให้จิตวิญญาณของเกเบรียลเข้ามาอยู่ในร่างแกมร็อกเฟรดดี้นั่นเองครับ และนั่นมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายครับ นั่นคือตกลงแล้วทำไมถึงมีร้าน Freddy Fazbear Pizza Place อยู่ด้านล่างห้างแห่งนี้กันแน่ มันเป็นไปได้อยู่สองอย่างด้วยกันครับ อย่างแรกคือทาง Fazbear Entertainment เขารู้ดีอยู่แล้วว่าตัววิลเลียมอาฟตันอยู่ในร้านพิซซ่าแห่งนี้ ซึ่งเขาก็ไม่อยากจะให้ใครรู้ และก็ไม่อยากให้ตัววิลเลียมอาฟตันเป็นอะไรด้วย เขาเลยคิดการใหญ่ทำการถมดินทั้งหมด แล้วก็สร้างห้างทับลงมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับ การทำอย่างนี้มันจะไม่มีใครรู้เลยด้วยซ้ำว่า เอ้ย มันมีร้านพิซซ่าแห่งนี้อยู่ในโลกใบนี้อีกด้วย เพราะว่ามันถูกทับไปแล้วนั่นเอง และเมื่อเขารู้แล้วว่าวิลเลียมอาฟตันนั้นได้อยู่ในที่ที่คิดว่ามันปลอดภัยมากๆแล้ว Fazbear Entertainment จึงทำการทำบางสิ่งบางอย่างอยู่สองอย่างด้วยกันครับ อย่างแรกคือเขาทำการสร้างหุ่นแกรมล็อกขึ้นมา โดยหุ่นแกรมล็อกนี้มันจะมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นคือพวกเขาต้องทำการ recharge เพื่อให้ตัวเองสามารถกลับมาทำงานได้ ซึ่งมันต้องใช้เทคโนโลยีอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งอันนั้นผมจะไม่พูดแล้วกันเนาะ แต่ว่าเขาทำการสร้างหุ่นแกรมล็อกขึ้นมา อย่างที่สอง นั่นคือเขาทำการจ้างเวเนซ่าหรือว่าแวนนี่มา เพราะเขารู้ดีอยู่แล้วครับว่าตัวแวนนี่นั้นเธอเป็นคนเดียวที่สามารถติดต่อกับวิลเลียมอาฟตันได้ผ่านโค้ดนะครับ เขาจึงให้แวนนี่ทำการลงมาที่ร้านพิซซ่าแห่งนี้ เพื่อทำการชุบชีวิตวิลเลียมอาฟตันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ต้องใช้เครื่อง Recharge Station ที่ผมเคยพูดไปเมื่อกี้นั่นแหละครับ แต่เครื่อง Recharge Station นั้นไม่สามารถทำให้วิลเลียมอาฟตันฟื้นขึ้นมาได้ แต่ว่ามันต้องใช้อะไรอีกอย่างหนึ่ง และนั่นผมพูดถึง Remnant นะครับ ตัวแวนนี่จึงทำการลักพาตัวเด็กมาทั้งหมด เก้า คน เพื่อทำการฆ่าและนำ Remnant มาใส่ให้กับตัววิลเลียมอาฟตันเพื่อทำการฟื้นชีวิตขึ้นมา และตัวเกเกอรี่คือเด็กคนที่ สิบ คนที่อาจจะทำให้ตัววิลเลียมอาฟตัน
The recharge cycle is not complete.
สามารถกลับมาได้อย่างสมบูรณ์ก็เป็นได้ แต่ว่าเผอิญว่าตัวเกเกอรี่นั้น เขาเป็นเด็กที่โหดมากๆนะครับ เขาจึงสามารถเผาร้านพิซซ่าแห่งนี้ให้ไหม้เป็นจุณได้ และนี่แหละครับก็คือข้อมูลที่ผมอยากจะบอกในคลิปคลิปนี้นั่นเอง เรียกได้ว่าทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างจะท้าทายมากๆ แต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะเป็นไปได้สูงครับ และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้าง ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แบบว่า เอ้ย มันกาวมากหรือว่าอะไรก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยละกันเนาะ แต่สำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม
Scanning complete. How odd. Your guest profile is unknown to me. Who are you?